ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กะเช้านี้บ่าวโชคกะมาสวนครับ กะจะมาเบิ่งบักอึครับ บักอึปลูกไว้กะเจอฝน 1 เดือนเต็มๆ ครับพี่น้อง 1 เดือนเต็มๆ เลยที่บ่าวโชคเจอฝนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กะบักอึกะเริ่มติดหน่วยนะครับ แล้วก็ติดดอกครับ นี่ครับ บ่าวโชคกะบ่ค่อยได้มาดูแลเลยนะครับ ปลูกแบบตามธรรมชาติเลยนะครับ ปลูกไว้ใส่ปุ๋ยรองพื้นทีแรกอะ บ่าวโชคก็ปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยทดลองเบิ่งนะครับว่าจะเป็นจั่งใดครับ แล้วก็บ่ผสมเกสรพร้อมนะครับ บ่าวโชคก็บ่ได้มาผสมเกสรเลยครับ เพราะว่าจะลองเบิ่งนะครับว่าพันธุ์นี้ถ้าเฮาปลูกแบบให้ผสมเกสรแบบตามธรรมชาตินะครับ จะติดหน่วยดีบ่นะครับ บักอึพันธุ์บึงกาฬครับ ปลูกบักอึก็จะฮกๆ จักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเครือเรื่อยไปเรื่อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็มาอัปเดตนะครับ บักอึก็ผมว่าน่าจะได้เก็บอยู่ดอกครับ ฝนตกชุกอย่างเดียวครับ ตกอย่างเดียวเลย เจอฝนอย่างคักเลยครับพี่น้อง อันนี้ครับ ถ้าผสมเกสรนี่ผมว่าน่าจะติดหลายกว่านี้นะครับ แต่ว่าได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับ ต้นละหน่วยสองหน่วยนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง บักอึกะพันธุ์บึงกาฬก็จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ 1 กิโลครับ บ่เกินนั่นครับ เป็นพันธุ์ที่เหมาะแก่การเอาไปเฮ็ดกินทางเดียวครับ แต่ว่าก็จะเบิ่งความเหนียวนะครับ ลูกได้ยินข่าวว่าคนที่ปลูกนี่ก็พันธุ์นี้ก็จะเหนียวดีนะครับ บักอึ เวลาเอาไปเฮ็ดกินก็เทื่อเดียวครับผม แกงก็แกงเทื่อเดียวหน่วยเดียว เหมาะครับ บ่ต้องแบ่งขาย ขายเป็นลูกเลยครับ พอได้เก็บอยู่ดอกครับ ปลูกแบบตามธรรมชาติเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ธรรมชาติอีหลีครับเนี่ย น่าจะรากเน่านะครับ เบิ่งทรงนี่ครับ รากเน่า โคนเน่า แมลงก็รบกวนนะครับ ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาอัปเดต บักอึพันธุ์บึงกาฬครับพี่น้อง หน่วยน้อย ครับพี่น้อง หม่องนี้คือน้ำท่วมครับนี่ นี่ครับ หม่องผมย่างนี่คือน้ำท่วมครับ น้ำท่วมก็ยังให้ผลผลิตอยู่ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับ ปลูกไว้แล้วครับพี่น้อง ปลูกไว้ลองเบิ่งครับ ปกติแล้วก็ปลูกช่วงนี้ก็จะเสี่ยงนะครับ เสี่ยงเรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกชุกคือเดือนที่ผ่านมานะครับ 1 เดือนเต็มๆ พี่น้อง ถ้าผมบ่ยกร่องนี่คือบ่ได้กินเลยนะครับ นี่ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ก็จุดเด่นนะครับของพันธุ์นี้ก็คือจะเหนียวมัน แล้วก็หน่วยบ่ใหญ่ แบบว่าหน่วยพอดีกินนะครับ เฮาจะแกงหม้อหนึ่งก็หน่วยหนึ่งครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ หน่วยละ 10 หน่วยละ 15 นะครับ ประมาณนั้น แต่บ่ต้องไปฝานแบ่งนะครับ บ่ต้องแบ่งขายนะครับพี่น้อง บ่าวโชคเลยลองปลูกพันธุ์นี้ลองเบิ่งนะครับ นี่ก็เบิ่งแล้วก็ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ได้กินอยู่ดอกครับ เบิ่งแล้วก็น่าจะได้หลายลูกอยู่ ผมมากับพอปลูกไว้นะครับ ช่วงนี้คือส่วนมากก็จะบ่ค่อยมีคนปลูกหรอกครับช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ฝนชุกนะครับ เดือนสิงหาครับ ผมเริ่มปลูกตอนเดือนสิงหานะครับเนี่ย แล้วก็ปลูกแล้วก็ให้ปุ๋ยรองพื้นแต่ทีแรกนะครับ แล้วก็เจอฝนเลยครับพี่น้อง เจอฝนมาเรื่อยๆ ตลอดนะครับ บ่ได้ให้น้ำเลยครับ ต่อระบบน้ำนี่คือบ่ได้ให้น้ำเลย ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะครับ ก็ได้ส่ำนี้ก็เอาเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับผมก็เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบง่ายๆ ครับผม บ่ต้องไปคิดหยังหลายครับ มีพื้นที่ว่างเฮาก็ปลูกไว้อย่างน้อยนะครับ มีพื้นที่ว่างเฮาก็ปลูกไว้นะครับ เป็นการเฮ็ดเกษตรแบบง่ายๆ ครับ บ่ต้องไปคิดหยังหลาย คือปลูกไว้อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้กินนะครับ กินบ่ทันเฮาก็ขายไปนะครับ แค่นั้นนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้มันง่ายๆ ครับผม ถ้าเฮาไปเฮ็ดแบบให้มันยากมันหยังหลาย เฮาก็จะเกิดความเครียดนะครับ เครียดว่าผลผลิตบ่ตรงไปตามเป้านะครับ คือบ่าวโชคครับนี่ มาเห็นสภาพแบบนี้ก็ นี่ครับ เห็นหน่วยนี่ก็ นี่ครับ เห็นหน่วยแบบนี้ก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง อย่างน้อยๆ เฮาก็ได้กินนะครับ นี่ครับ คือถ้าบ่ผสมเกสรนะครับ หรือว่าต้นบ่สมบูรณ์ ฝนตกชุกนะครับ ตัวนี้ก็จะร่วงนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับ แต่ว่าหน่วยนี้เขาติดแล้วนะครับ สารอาหารการดูดหยังต่างๆ นะครับ น้ำหลายประมาณนั้นครับผม ดอกก็จะร่วงนะครับ ฝนตกชุก ก็เป็นประสบการณ์นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดปลูกช่วงนี้ได้ก็ ผมว่าได้ขายดีนะครับ ช่วงเดือนที่ฝนตกชุกๆ นี่แหละครับ ถ้าผู้ใดปลูกพืชทุกชนิดแหละครับ ผมว่าเกือบทุกชนิดนะครับ ถ้าผู้ใดปลูกช่วงนี้ได้นะครับ จะดีนะครับ จะได้ราคาดีครับผม คลิปนี้บ่าวโชคกับพาพี่พาน้องเบิ่งครับ มาอัปเดตบักอึนะครับ ที่บ่าวโชคปลูกไว้ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสบายดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ พี่น้องปลูกไว้แค่สามร่องครับ แต่ว่าร่องพุ้นหญ้าหลายครับ แต่ว่าก็มีหน่วยอยู่ครับ ปลูกไว้พอได้กินครับพี่น้องครับ